คลิปนี้นะครับจะมาให้ชมเหรียญพุทธนิมิตวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญนี้มีจานนะครับผม เหรียญพุทธนิมิตหรืออีกชื่อหนึ่งคือเหรียญทำน้ำมนต์นะครับผม เป็นเหรียญแห่งความเจริญงอกงาม มีไว้เต็มไปด้วยความมงคลทั้งปวง ทำน้ำมนต์อาบดื่มกินเป็นสง่าราศี ยันต์พุทธนิมิตเป็นหนึ่งในยันต์ที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ โดยยันต์พุทธนิมิตที่นี้เขียนเป็นรูปองค์พระทั้งองค์ นี่นะครับ เป็นรูปพระนะครับผม แล้วก็มีอักขระ แล้วลงด้วยคาถาพระพุทธเจ้า ห้าสิบหก และเรียกสูตรด้วยอิติปิโส รัตนมาลาเสกด้วย พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ รวมทั้งพระคาถาพระพุทธนิมิต สามารถใช้ติดตัว แล้วก็ติดประตูบ้านลงของทำน้ำมนต์ได้อย่างชะงัด สำหรับเหรียญนี้นะครับผม เป็นสร้างที่วัดสุทัศน์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางวัดสุทัศน์จัดสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อใช้ในการทำน้ำมนต์ด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เปรียบประดุจดังน้ำพระพุทธมนต์ โดยด้านหน้าเป็นยันต์พระพุทธนิมิตอันลือลั่น ส่วนด้านหลังเป็นยันต์สุกิตติ เป็นยันต์ที่สมเด็จพระสังฆราชแพรประทับอยู่ในในครอบน้ำมนต์เพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับ นี่นะครับ สวยงาม มีจานด้วยนะครับผม เหรียญนี้ สวย ลักษณะเหรียญพุทธนิมิตรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นยันต์พุทธนิมิต ใต้องค์พระพุทธนิมิตมีชื่อเป็นภาษาไทยว่าพุทธนิมิต มีอักขระขอมล้อมรอบองค์พระว่าด้วยคือ นะโมพุทธายะ นะมะ นะอะอุ มิอะมิ นกนะกะ มหิสุตัง กอนอะ สุนะพุทธัง นะอะกะอัง สุอะนะอะ แล้วก็ตรงช่องว่างระหว่างเหรียญลงจานมือด้วยอิสวาสุนะครับผม หมายถึงหัวใจของพระพุทธเจ้าและต่อโค้ดเลขเก้า หมายถึงความเจริญก้าวหน้า ตลอดไปสำหรับผู้ใช้บูชาเหรียญนี้ แล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับผม เป็นดวงประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลก มีอุณาโลมทั้งสองข้างนะครับ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ สุขร่ำรวยเงินทองตลอดชีวิตของผู้ใช้เหรียญพุทธนิมิตนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมที่เอามาให้ชมนะครับผม น่าเก็บน่าบูชานะครับผม ราคายังจับต้องได้ครับผม หลักร้อยนะครับ เหรียญสวยนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ